ครับก็ สวัสดีครับจาก Southern Marine Tech นะครับก็มาดูกันนะครับว่า หลอดไฟนะครับก็เรียกหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับปั่นหมึกปั่นปลานะครับที่ใช้ในตั้งแต่เรือไดหมึกเรือตกปลาเรืออวนล้อมนะครับที่ว่าจะใช้ปั่นแสงลงไปนะฮะสมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นแสงจันทร์เรื่องนี้เคยทำคลิปอธิบายแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาเป็น แอล อี ดี ก็จะเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับใช้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับต่อไดนะครับข้อดีเล่าข้อดีก่อนก็คือหนึ่งนะครับ ความสว่างของแสงลูมิแนนซ์ค่าแสงจะสูงกว่าแสงจันทร์เยอะเลยนะครับแล้วก็การตัดของลำแสงลงไปใต้น้ำเนี่ยจะไปได้ลึกและไกลกว่าแล้วก็สว่างชัดกว่านะครับ การกินกระแสนะครับอย่างเช่นในหนึ่งกิโลวัตต์เนี่ยถ้าเป็นแสงจันทร์มันจะถูกทดด้วยบาลาดมันกินกระแสไฟไดนาโมหนึ่ง หนึ่งบาลาดหนึ่งลูกพันวัตต์ก็กินหนึ่งกิโลวัตต์เลย แต่ถ้าเป็น แอล อี ดี เนี่ยอ่า หนึ่งพัน วัตต์แสงเนี่ยกินก็สักประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ประหยัดน้ำมันลงไป สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายความว่าการกินค่ากำลังไดนาโมนะครับคือไดสมมติว่าไดเราปั่นออกมาห้ากิโลเนี่ยแทนจะใส่ได้ห้าลูกเนี่ยมันอาจจะได้ประมาณสักเจ็ดลูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็กำลังไดมันจะเหลือแล้วก็ การกินน้ำมันก็จะประหยัดลงนะครับความแข็งแรงเนี่ยฮะจะเลาะกระจกมันเป็น temper เนี่ย ถ้าเป็นกระจกปกติเราเคาะอย่างเงี้ยมันแตกแล้วอันนี้ไม่ไม่แตกเพราะว่ามันเป็นกระจก กระจกที่อบด้วยความร้อน หกเจ็ดร้อย องศานะครับคล้ายๆกระจกหน้ารถยนต์เราเนี่ยเขาเรียกกระจก temper นะครับตัวนี้มันก็จะแตกยากแต่ถ้าเป็นแสงจันทร์ก็มีโอกาสเปาะแตกได้ง่ายนะครับ แล้วก็มันไม่มีขั้วดำอะไรเงี้ยแล้วก็ทางเราเนี่ยรับประกันให้อยู่ที่หกเดือนมีอะไรเปลี่ยนเนี้ยอะไรชิ้นอย่างเงี้ยเรามีเปลี่ยน power supply อะไรเงี้ยเรามีเปลี่ยนนะครับสามารถซ่อมได้เราเป็นทั้งศูนย์บริการเป็นช่างซ่อมด้วยนะครับแล้วก็อะไหล่ของตัวที่เราขายเนี่ยเราก็เอาเข้ามาด้วยนะครับอันนี้คือข้อดีคราวนี้ก็จะมาดูอีกส่วนหนึ่งก็คือที่นวัตกรรมใหม่ก็คือเลนส์นูนนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเลนส์จะมีความโค้งเห็นไหมครับ ความโค้งตัวเนี้ยตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจว่ามันทำให้โค้งทำไมก็ไปศึกษาก็ปรากฏว่า มันจะเป็นเรื่องของการหักเหของแสงและการเพิ่มเพิ่มค่าของแสง นะครับก็เหมือนกับเราใส่แว่นแว่นขยายแว่นสายตาอย่างเงี้ยการโฟกัสของแสงมันก็จะชัดขึ้นคมขึ้นหลักการก็คือทำให้มันสว่างและคมแล้วก็ชัดขึ้นแค่นั้นเองนะครับก็คือเรื่องของอ่าการใช้เลนเลนนูนเข้ามานะครับแล้วก็ในรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะ มีการจัดเรียงเพจ แอล อี ดี ใหม่อันนี้เป็นแผ่นเพจรุ่นเก่านะลองมาดูใกล้ๆนะการจัดเรียงเม็ด แอล อี ดี ของรุ่นเก่าเห็นไหมครับก็จะมีช่องว่างของการ เดินลายไฟนะครับแต่ว่าในรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะจัดเพจเป็นตารางอย่างเงี้ย แสงมันก็จะสว่างกว่านะครับก็คือแก้ไขเรื่องเรื่องเพจตัวนี้มานะในรุ่นใหม่สองก็คือเป็นเลนส์นูนสามนะครับอยากให้เห็นกันก็คือเรื่องของ อ่าภายในวงจรนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูเลยนะฮะ เราจะเปิดให้ดูภายในเลยนะครับ ก็ เพิ่มระบบ thermo เข้ามา thermo ก็คือการควบคุมอุณหภูมินะครับ กรณีที่หลอดไฟทำงานหนักร้อนจัดเนี่ย เครื่องจะสั่งตัดนะครับ สั่งตัดทางการทำงานเพื่อพักให้หลอด อ่าเหมือนกับว่า ลดความร้อนนะครับ คือไม่ให้ทำงานหนักเกินไปนะครับ แล้วก็จะสั่งกลับมาใช้ได้ใหม่นะครับ อันนี้ก็เรื่องของ thermo ที่ใส่เพิ่มเข้ามาเป็นเรื่องของ protection เป็นเรื่องของการควบคุมนะ แล้วก็เนี่ยฮะ thermo ถูกใส่เข้าไปนะครับ เรื่องการควบคุมอุณหภูมินะครับเนี่ยเขาจะควบควบคุมอุณหภูมิเข้ามาด้วยนะฮะ เพื่อป้องกันการทำงานที่ แอล อี ดี จะทำงานหนักและ power supply ถามพวกหลายคนถามว่าทำไมไม่โดนน้ำไม่เป็นอะไรนี่คือการหล่อครับ การหล่อด้วยซิลิโคนกันน้ำมานะครับ แล้วก็พัดลมเนี่ยเป็นพัดลมกันน้ำข้างในจะถูกหล่อด้วยซิลิโคนเหมือนกันนะครับ ก็โดนน้ำไม่เป็นไรโดนน้ำฝนได้โดนน้ำสาดได้นะครับ เนี่ยวงจรจัดเต็มมาเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ power supply จัดเต็มมาเลยนะครับ แล้วก็เดิมทีสมัยก่อนเนี่ยมันจะต้องใส่ตัวนี้เขาเรียก protection กันกระชากนะครับกันกระชากกันไฟเกิน แต่ว่ารุ่นใหม่ของยี่ห้อเนี้ยนะฮะถูกใส่เข้าไปในถูกใส่เข้าไปในหลอดแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่าวงจรมันเพิ่มมากขึ้นนะครับ เนี่ย วงจรภาคจ่ายไฟวงจรควบคุมเขาจะเพิ่มเข้ามาในนี้นะครับ นะฮะแล้วก็ตัวซิลิโคนตัวนี้เป็นซิลิโคนกันน้ำหล่อวงจรไว้ มันก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องการโดนน้ำฝนและน้ำทะเลนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาดูแสงโดยประมาณนะฮะของรุ่นนี้นะครับ มองด้วยสายตาไม่ได้นะครับ แสบตามากนะครับ หลายคนบอกว่าในนั้นเลยนะครับ แล้วก็วัสดุเกรดของอุปกรณ์นะครับ อย่างดีเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวลองดูกันแสง ครับ เดี๋ยวจะลองเปิดแสงให้ดูนะครับ ว่าสว่างประมาณไหนเนี่ย อ่าลองดูที่นี้ลองดูที่หน้าหลอด ลองดูที่หน้าเลนส์ นะฮะมุมแสงในความสว่างแสง นี่เราไม่ได้ลดแสงภายนอกเลยนะฮะ นี่เราไม่ได้ลดแสงภายนอกให้มืดนะครับ ถ้าลดแสงภายนอกให้มืดมันจะสว่างมากๆเลย นะครับ อ่า เดี๋ยวเราปิดดูนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ลองสาดไปดู สาดไปดูแสงปกติ อ่าครับ ก่อนเปิดนะเนี่ยลองเปิดดู ข้อดีก็คือไม่ต้อง warm หลอดนะครับ เปิดปุ๊บสว่างเลยนะ อ่า เปิดปุ๊บแสงสว่างเลย โอเคครับผมก็ลองดูนะครับ ราคาหลักพันนะครับ ก็ไม่แพงนะ ประกันทดที่หกเดือนนะครับ มีอะไรซ่อมอะไรรองรับเรียบร้อยนะครับจาก Southern Marine Tech นะครับ ลองดูนะครับ